สวัสดีค่ะ นี่เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ พวกเราทำคลิปไว้ตั้งแต่ปลายปี 2564 ช่วงโควิดเริ่มซาแล้ว วันหยุดยาวช่วงปีใหม่พวกเราก็แวะมากางเต็นท์ที่เชียงคานค่ะ ริมโขงเป็นดอนไข่แคมป์อินค่ะ บริการผู้ใหญ่ 100 เด็กฟรี มีไฟฟ้าให้ใช้เฉพาะที่จุดบริการเท่านั้นสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำให้บริการทั้งอาบและก็ห้องสุขา บรรยากาศริมแม่น้ำโขงช่วงปลายปีอากาศก็จะเย็นสบายถึงขั้นหนาวเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็ช่วยกันกางเต็นท์น้องอันปันขวบกว่าค่ะ ไม่สามารถวางลงได้วางทีวิ่งปุ๊บวิ่งปุ๊บคุณพ่อต้องช่วยอุ้มจับไว้ค่ะ ส่วนพี่แอมแปร์ก็มาช่วยแม่กางเต็นท์นะคะ คนละไม้คนละมือหลังจากกางเต็นท์เสร็จแล้วพวกเราก็ขับรถไปที่กินข้าวที่ถนนคนเดินเชียงคานค่ะ ระยะทาง 3 กิโลใช้เวลา 6 นาทีเท่านั้นสำหรับการขับรถมาแล้วก็จอดไว้ที่วัดป่าใต้แถวถนนคนเดินนี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ตึกราบ้านช่องถนนคนเดินก็จะเป็นทางร้านค้าร้านอาหารที่พักโรงแรมนะคะ ตลอดแนวเลยนะคะ
อ๋อมีตุ๊กตาตรงนี้ โอ้ย มีโค้กวุ้น
เรียกได้ว่าเดินไปกินไปซื้อของเพลินเลยแต่ที่สบายที่สุดก็น่าจะเป็นสองคนนี้ล่ะค่ะนั่งรถตลอดทางเลย
แปรโค้กวุ้น แล้วก็มีตุ๊กตาดาบพิฆาตอสูรด้วยนะ
มีเยอะมากเลย
ช่วงเวลาที่พวกเรามาถึงก็ประมาณ
เริ่มมาวางขายแล้ว
4-5 โมงเย็นนี่แหละค่ะบางร้านก็เริ่มตั้งของบางร้านก็วางของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอาหารการกินก็พร้อมมากทั้งของเล่นของฝาก
สินค้า โอ้ยำก็น่ากินนะพ่อ นี่ เป็นฟอง โอ้ที่พักนี่สวยเนาะ
กินกินช็อปช็อปเพลินเลยค่ะ
โรงแรม
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
เนี่ยพ่อ
โรงแรมริมแม่น้ำโขงนะคะฝั่งถัดไปนี่คือริมแม่น้ำโขงนะ
เนี่ยโรงแรม อันนี้สวยนะ
เดี๋ยวพวกเราขอ
กินอะไรกันเถอะ
ซื้อของกินเดิน
ยาวเลยเราก็ต้องเดินย้อนนะเนี่ย
ชิลๆไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูริมโขงกัน
ขนมปังกี่ยวนตึงหน้ากากมาได้หรอก
แม่ไม่หิว
อ๋อ ยังไม่หิวนะ โอเค โอเคแล้วนี่มีอันนี้ด้วย มีน้องบองกับตันค่ะ เสื้อผ้า เฮ้ย เสื้อผ้าน่ารัก อันปัน พี่แฟ นี่ น่ารักอ่ะ น่ารักเลย ค่ะ
มีก้อนนึง
อ๋อ นี่ไข่พ่อไข่ป่ำพ่อ
ไข่ปลามัน
เอาอันหนึ่งเหรอ
เอาไส้เลยดิ
นี่มีไข่ป่ำ มันมีไส้กรอก มีอันนี้ ลูกก็กินได้นะ ไม่เอาเผ็ดไหม เอาไหม แบบไม่ใส่พริกมีไหมคะ
มีค่ะ
เอาแบบไม่ใส่พริกอันนึง
ราดซอสได้
แล้วก็ใส่พริกอันนึงนะคะ อ๋อ แบบ โอเค แบบเป็นขนมครกก็ได้นะ
นี่ค่ะราดซอสได้
เอาแบบเป็นขนมครกไหม ไม่ให้ลูก
ราดซอสแล้วป้าใส่ถุงให้นี่ค่ะราดซอสได้เลยนี่ของเด็กค่ะ
ขนมครก เอาพริกอันนึง 20 บาททุกอันนะคะ
ค่ะ
แต่อะไร ซอสพริกไหม หรือไม่ใส่ กินอย่างนี้เลย โอเค กินแบบนี้เลยนะ ปูนาไม้ นี่บรรยากาศริมโขง ร้านอาหารเพียบเลยนะ อยู่2 วันเลยไหม2 คืนไหม
ก็อยู่แน่นอนอุ้ยนี่ไง
นี่ไงมันมีเรือตรงเนี้ยเออ เอาไหม
พรุ่งนี้เรามานั่งเรือเนาะ
ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ สวยไหมคะ โอ้อ๋ออ๋อให้พ่อดู พ่อเห็นแล้วลูกพ่อเห็นแล้วค่ะ
เดินไปเดินมา
โอ้ดีเนาะ
กินกินเดินเดินชมวิวจนเพลินหลังจากเดินจนถึงค่ำเรียบร้อยเสบียงเราก็พร้อมพอท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนน้องอัมปันก็เริ่มจะไปแล้วครับวิวแล้วพวกเราได้ตัดสินใจมากินต่อที่แคมป์ค่ะปาร์ตี้เล็กๆก่อนนอนกันนอนให้เต็มอิ่มตื่นมาก็เจอบรรยากาศยามเช้าหมอกเต็มเลยค่ะเย็นหนาวมากหลังจากนั้นขับรถต่อค่ะไปเที่ยว
เฮ้ย จะหลับแล้ว มาปางช้างเผือกเชียงคานใช่ไหมครับ โอเคไปดูเลย มีอะไรบ้าง ว้าว ทางเข้าทางเข้า เอาแมสขึ้นหรือยัง โอ้ มีคาเฟ่ตรงนี้ เหมือนหลังคาบ้านเลยเหรอครับ อ๋อใช่ มันเป็นจั่วเนาะ มีตั๋วสีขาวนี้ใช่ไหมคะ ได้รับส่วนลด50 บาททุกอันใช่ไหมอ๋อ
แต่ถ้าไม่ทำกิจกรรมก็แลกเข้ากรงนกไปถ่ายรูปเล่นกับนก
อ๋อ มีกรงนกหงส์หยกตรงโน้นด้วยอุ้ย
แต่เรานั่งช้างดีกว่า
ไม่เห็นสไปเดอร์แมน
แล้วเดี๋ยวเราขอไปเดินดูแต่ถ้าจะซื้อตั๋วอะไรก็มาที่นี่ใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไหน มีฮัก โอเค
ถ่ายรูปไหม
โอ้ยมีช้างเลย
โห
โอ้ น้องตื่นเต้น โอ้ค่ะ ว้าว มีโอ้สไปเดอร์แมน โอ้โอ้ โอ้โอ้
สไปเดอร์แมน
<laughs> น้องไปนั่งกับสไปเดอร์แมนนะคะ สวัสดีที่ได้เจอกันไหน เฮ้ย มีไอรอนแมนด้วยครับ โอ้โหซุ้มดอกไม้ โอ้ ช้างช้าง มีช้างเล็ก อันไหน อ๋อ อ๋อสวัสดีที่ได้เจอกัน โอ้โอ มีฮักด้วยครับ นี่ไง โชว์ช้าง โอ้ นั่นเราจะท่านขึ้นขี่ช้างจากตรงโน้นไปขึ้นตรงโน้น
ระหว่างรอขี่ช้างพวกเราก็ขอไปดื่มด่ำกับบรรยากาศถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึก เอ้ยไม่ใช่ที่ระลึกนะคะ ก่อนที่จะไป ขี่ช้างกัน เด็กๆมีความใจจดใจจ่อกับการรอของช้างและเราก็ได้ขึ้นขี่ช้างแล้วค่ะ ครั้งแรกเลยของพี่เอ็มแฟนน้องอันปานดูสิคะว่าเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบกลัวหรือไม่กลัวไปดูกันเลยค่ะ
รู้สึกว่าตัวสูงตัวใหญ่เนาะอยู่บนหลังช้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าวจึงโอ้ยจะลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วกลับมาอยู่
ลงอีกแล้ว
ลงอีกแล้วจ้า เอาโบกมือหน่อย เอ้ยลงชันมากเลยว้าวเก่ง โอ้ โอ้มุมนี้เลย เราจะขี่ช้างแล้วก็ให้อาหารช้างกันนะครับ50
จะไปให้เองนะ
บาทนี่ค่ะ
อย่าให้แต่ตัวใหญ่ไปให้ตัวเล็กหน่อยเฮ้ย
ให้ตัวอื่นให้ตัวเล็กด้วยไม่ให้ตัวเล็กด้วย
ขยับไปให้ตัวเล็กหน่อย
ตัวนี้เต้นเก่งให้ตัวนี้
แประวังห่วงมันฟาดผมนะ
เต้นเก่ง ตัวนี้เต้นเก่งงาเอาให้ตัวนั้นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ขอ
อ่า
เอาไปให้ตัวนู้นด้วยลูกปะ ให้ทุกตัวเลยนะให้แถมไป ให้ตัวอื่นเนี่ยขอ <laughs> นั่นสองตัวนี้มาจากเชียงราย
เฮ้ย
น้องให้เป็นเหรอ
เป็นคนไม่กลัวเลยนะผมเนาะ
โอ้โห หมดแล้ว
ตัวเล็กมันอยู่ข้างในมาก
เอาให้ตัวเล็กตัวเล็กเลย ตัวเล็กไม่ออกมา
มันโดนตัวใหญ่ขวางแล้ว
เอามาตัวใหญ่มากันซีนละขอหน่อยสะกิด
อันสุดท้าย
มีแย่งในปากด้วย
อันสุดท้ายเอ้ยเฮ้ยแย่ง
ตัวใหญ่แย่งในปาก
เอาให้น้องเอาให้น้องให้
นั่น
น้องให้ตัวใหญ่เลย
น้องให้ลูกให้น้องก่อนเอา
ก่อนกลับก็แวะถ่ายรูปตามจุดต่างๆ จุดที่สนใจและจุดที่ชอบค่ะ ถ่ายเก็บไว้ป่าไปดูต่อไปไหนเอ่ยไปไหน ไปไหน อ๋อ มาดูจุดนี้ เพื่อดูโดยรวมของปางนะคะ แล้วก็เดินลัดเลาะไปที่จุดนี้กรงนก้
โอ เยอะแยะเลย
หงส์หยก
แต่คนมันเยอะจัง
โอ้ยมันบินมาหาคนด้วย อะไรเหรอไอตี้หมอไปดูสิ
เดิน
ใช่เหรอ
ยัง ไปเล่นต่อยังไม่ไปไหนอีกมากินติมกัน หลังจากออกจากปางแล้วเราจะไปที่สกายวอล์คค่ะ
ไปไหนต่อนะ ที่เที่ยวเนาะ โอเค ค่ะครับ
แอมเบอร์ฟรีอยู่
สกายวอล์กใช่ไหมครับ แต่ก่อนไปสกายวอล์กต้องทำไง นี่มีตรวจครับ ตรวจคัดกรองโควิดนะ หลังจากซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็เอาตั๋วไปแลกรองเท้าใช่ไหมครับ รองเท้าคู่ละ30 บาท เด็ก อะไรนะ สูงไม่เกิน140เข้าฟรี แต่ว่าต้องซื้อรองเท้าทุกคน
ครับการลื่นครับ
ครับกันลื่นแล้วเราก็เดินมาขึ้นรถสองแถวนะคะ เพื่อจะไปสกายวอล์กโอเคไหมไปขึ้นเลย นี่ผาใหญ่ ภูโคกงิ้วสุดแดนสยามของภาคอีสาน อันนี้คือตำบลปากตมใช่ไหม มีอะไรมั่งเนี่ย ตึ๊ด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 อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพี่แอมแปร์กับน้องอันปันจะกล้าเดินข้ามสะพานกระจกไหม
ใหญ่มาก
จะไปต่อหรือม้วนหลังกลับกับการไปสะพานกระจกครั้งแรกเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เราต้องต่อแถวเราใส่รองเท้ากันนะ ว้าว แค่นี้ก็เสียว ยังไม่ถึงกระจกเลย โอ้เย็นมากเลยไปดูสิวิวสวยมากเลย อ๋อ เดินมา จืดโอ้ย100 เมตรเลยนะเนี่ย ความเสียวระยะเวลา อ๋อ โอเค เราทำได้
หลังจากตลอดเที่ยวเสร็จแล้วเราก็เดินทางไปที่มื้อเที่ยงตรงร้านต้นโขงนะคะ ริมโขง
นี่
อยู่ระหว่างทางไปสกายวอล์กแล้วก็ไปถนนคนเดินค่ะ ทางผ่านค่ะ ส่วนมากคนแวะทานที่นี่นะคะ
โทษนะคะ ที่ร้านนี้เปิดทุกวันไหมคะ
เดี๋ยวลองไปดูกันสิคะว่าเมนูอาหารและรสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะ
อร่อยทุกอย่าง ตำดอนแดง
โอ้ยชอบส้มตำมากตำอย่างเดียวปลาเผา
อันนี้
สารพัดจะตำมีลาบด้วยนะคะ
กินกันสองคนดูซิว่าจะหมด
ขอแซบก่อนนะคะ
ขอเวลากินก่อนนะ
มากินกัน4 คนพ่อแม่ลูกเยอะแยะขนาดนี้มีหรือพวกเราจะกินเหลือค่ะ
กินกันเท่านี้
หมดเกลี้ยงทุกอย่างค่ะ หลังจากอิ่มท้องแล้วพวกเราก็ขอกลับไปแคมป์ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินทางไปไหนเอ่ยถนนคนเดินเหมือนเดิมขึ้นเรือค่ะ
อะไรนะครับผม เรานั่งเรือใช่ไหม
วันนี้เราตอนมื้อเย็นเราจะกินข้าวบนเรือกันนะคะ
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวใช่ไหมครับ ล่างเรือแม่น้ำโขงฝั่งลาว อันนี้คือดอนไข่เนาะ ตรงเนี้ยดอนไข่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย เดี๋ยวขากลับมาเราจะดูตรงรีสอร์ทเนาะ เราดูฝั่งลาวก่อนนะว่ามันมีอะไร
อันนั้นของใครนี่ของเรา
ครับ อันนี้คือขาไปใช่ไหมครับ นั่งเรือขาไป
ครับ
ขาไปเราจะมองฝั่งลาว ขากลับเราจะมองฝั่งไทยแล้วที่พักรีสอร์ทเนาะ
อาหารที่สั่งมาเราไม่สนค่ะ เรานั่งดูวิวอย่างเดียวค่ะ อากาศเย็นสบาย น้องอันปันก็ enjoy ค่ะ
น้องขาชอบไหมว้าว ชอบไหมคะ
enjoy กับการกินนะคะ
โอ้ มีความสุข
ดูสิเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะระหว่างอยู่บนเรือพวกเราก็ขอเก็บ
นี่เราอยู่ฝั่งลาวเราอยู่ฝั่งไทยแล้ว
ตรงนี้เหรอครับ
บันทึกความทรงจำและเรื่องราวระหว่างนั่งเรือกันก่อนนะคะ
ครับอันนี้เขาทำอะไรกันนะ
ตกปลา
เขากำลังหาปลา เขากำลังปล่อยทุ่น
อะไรลอยๆนั่นน่ะ
ทุ่น
เห็นเรือไหม นั่นไง
เฮ้ย
แล้วเขาจะลากแล้วทีนะ
เห็นเรือไหม
แล้ว
เห็นเรือไหม
เขาหาปลาครับ
นั่นไง
เราวนกลับแล้วก็จะปล่อยไหลละไหลกลับกรูดไปทางโน้น
ที่เราได้ยินเสียงกลางคืนน่ะเห็นไหม
กลางคืนอ่ะ
มันเสียงดังมากเลยนะครับ
ครับ
มันคือเสียงดังอยู่นะ
นี่เรากลับเรือมาไกลแล้วเนาะมันตรงนี้ก็จะเป็น นี่เรือไปแล้วแคมป์ที่เราอยู่นี่แคมป์แรก
นี่ค่ะเป็นจุดกางเต็นท์ของพวกเราเราอยู่ตรงนี้นะคะ
เปิดไฟแล้ว เป็นไงบ้างครับนั่งเรือชมสองฝั่งโขง ชอบไหม
ชอบครับ
อากาศเย็นดีไหม
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวถามต่อไม่ต้องคำถามอากาศเย็นดีไหมครับ
ดีครับ
ตรงนี้เป็นโรงแรมเนาะ ตรงนี้เป็นโรงแรม
หลังจากนั่งเรือเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อถนนคนเดินเหมือนกันตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
นี่ครับขึ้นจากเรือมาสวยไหม อันนี้จุดเริ่มต้นของถนนคนเดินใช่ไหม
ตรงจุดเริ่มต้นถนนคนเดินนะคะ จะมีงานด้วยนะ
นี่ริมโขง
เขาซื้อข้าวเขามากินกันที่นี่เราก็ไม่รู้นะ
คล้ายๆงานวัดเดี๋ยวเราไปดูกัน
อยู่2 วันไอ้แปร อีตะโขน
เฮียคน
อีก 3 ตัว
อุ้ย โห
แล้วใส่เสื้อไปจำด้วย
ในงานมีของเล่นของขายเยอะเลยนะคะ แต่ แอมแปร์ไม่สน แอมแปร์เดินดุ่มๆมุ่งหน้าไปไหนเนี่ย ชี้ให้ดูโน่นดูนี่ไม่สนใจเลยไปดูไหนโอ้
โอ้นี่มีเฟรนช์ฟราย
คิดออกแล้วว่าแอมแปร์จะไปไหนเขามีความตั้งใจว่าจะไป
อันนี้ระบายสี นี่เหรอรถไฟนี่เหรอครับ เหรอครับ อ๋อแม่จะนั่งรถไฟนี้นะ รอบเท่าไหร่คะ
คนละ30 บาทจ้ะ
รถไฟบ๊อบมีคนเดียวทั้งขบวนทำไมไม่มีผู้โดยสารครับ
ทุกคนก็เดินดู พี่แอมแปร์เล่นคนเดียวเลยค่ะ หลังจากนั่งรถไฟวนครบรอบแล้วไปไหนนะ ไปเดินเล่นหาของกินต่อที่ถนนคนเดินเหมือนเดิมค่ะ
นี่อันนี้ก็คือ จุดเริ่มต้น น้องขาชอบไหมคะ
น้องอันปันนั่งสบายอีกแล
ชอบไหมดึงแมสขึ้นอีกนิดนึงค่ะลูก
้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Day to you
Happy
Happy birthday Happy birthday
birthday, happy birthday, happy birthday to me.
Happy birthday to you อีกรอบอีกรอบรอบ
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
Happy birthday
Happy birthday
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ยังไม่จบเหรอ
to me. Happy birthday to me.
Happy birthday
Happy birthday, my and happy birthday to me.
โอเค
อะเปา ว้าขอให้
เย้
สุขสันต์วันเกิด
ขอให้แม่เป็นความสุขเรื่องสุขภาพดีแข็งแรง
เอาจุ๊บด้วยจุ๊บ
อายุ ยืนนานแข็งแรง
ครับแม่ก็ขอให้ลูกๆไม่ดื้อไม่ซนเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะ
โอเค
ครับ
ครับ
โอเค
หลังจากนั้นพวกเราก็ขอ enjoy กับการกินเค้กวันเกิดนะคะ แล้วก็ตื่นเช้าไปต่อที่จังหวัดน่านค่ะ